คือนักข่าวไปรอกัน
คนก็ คือเขารอรอว่าเอ้ยมาจริงหรือเปล่าใช่ไหมอะไรประมาณนั้น
ใช่ ใช่ ก็คือแบบว่าตอนแรก
สุดท้ายมาจริงใช่ไหม
ตอนแรกก็คือมีกำหนดว่าจะกลับแล้วคือเลื่อนไปก่อน เลื่อนไปก่อน เลื่อนไปก่อน จนล่าสุดเนี่ยนะคะ ก็ทางทนายก็บอกว่า เอ้ย จะเดินทางกลับมาที่ไทยและแน่นอนแล้วนะคะ คืนที่ผ่านมานะคะ ก็ล่าสุดก็คือมาจริงๆนะคะ แต่ว่า
อืม
โอ้ ก็ทางเจ้าหน้าที่ก็กันสุดฤทธิ์เหมือนกันนะ
อืม
นะคะ แต่ว่าก็อันเนี้ยค่ะ ตอนนี้ล่าสุดก็มาถึงไทยแล้วนะคะแล้วก็ใช้เวลาในการสอบสวนนานมากๆเลยทีเดียวเหมือนกันนะคะมาตั้งแต่เมื่อคืนนะคะ
อืม
แล้วก็สอบอยู่นะคะที่ตำรวจไซเบอร์นะ แล้วก็มีการไปฝากขังนะคะที่ศาลในวันนี้เช่นเดียวกันด้วยนะคะนำตัวไปที่ทางสน.ทุ่งสองห้องนะคะ
อืม
แล้วก็ทางด้านของรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะ แล้วก็ โฆษกของกองบัญชาการตำรวจสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือว่าตำรวจไซเบอร์เนี่ยนะคะ ก็ได้มีการควบคุมตัวนะคะ นายชัยวัฒน์หรือว่าเบนซ์เดม่อนนะซึ่งตอนนี้ถือว่าเป็นผู้ต้องหาในคดีมาเก๊าแปดแปดแปดนะคะ
อืม
ก็คือเว็บพนันออนไลน์นั่นเองนะคะ
อืม
อันนี้ก็คือควบคุมตัวไปฝากขังที่ศาลอาญาเป็นผลัดแรกนะคะ ก็
อืม
คัดค้านการประกันตัวด้วยนะนะคะ เพราะว่าเจ้าหน้าที่ก็เกรงว่าเดี๋ยวจะหลบหนี
อืม
หรือว่าไปยุ่งยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานนั่นแหละนะคะ
อืม อืม
อันนี้ก็จะมีทั้งประเด็นของคดีมาเก๊าแปดแปดแปด แล้วก็ กรณีที่ทำร้ายร่างกายคุณดิวอริสราด้วยนะนะคะแต่เขาแต่เขายังปฏิเสธเลยนะคุณแม่ยังปฏิเสธ
อืมอันนั้นด้วย ไม่ได้ทำใช่ไหม
อืมปฏิเสธทุกข้อหา แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวจะให้การในชั้นศาลเท่านั้นนะนะคะตอนนี้ก็
อืม อืมอันนี้ก็เป็นสิทธิ์ใช่ไหม
ใช่ก็เป็นสิทธิ์ของผู้ต้องหานะคะนะคะ
อ่าอ่าอ่า
ก็อ่ะฝากขังไปก่อนนะคะ แล้วก็เจ้าหน้าที่ก็จะมีการสอบสวนนะคะ